ให้นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ แต่ความจริงเรื่องความตายในบรรดาท่านพุทธบริษัท เราเห็นคนตายกันอยู่เสมอ ได้ยินข่าวการตายกันอยู่เกือบจะทุกวัน เวลานี้อาจจะเป็นวันละหลายครั้งก็ได้เพราะมีวิทยุมีหนังสือพิมพ์เป็นเครื่องทราบ <coughs> หรือบางครั้งบางคราวเราก็ไปเผาให้คนอื่นเขาตาย แต่ถ้าว่าตัวของเราเองกลับไม่เคยคิดว่าจะตาย อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาถือว่ามีความประมาทอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากฎธรรมดาที่เราเพิ่งเกิดมา เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น ก็ต้องมีความเป็นตายเป็นในที่สุดเหมือนกัน เมื่อความตายเข้ามาถึงแล้วบางท่านนึกถึงความตายเหมือนกันแต่ถ้าว่าคิดว่าเมื่อตายแล้วมันก็แล้วกันไป หมดเรื่องหมดราวหมดทุกข์ถ้าความจริงถ้าความตายมีสภาพเป็นอย่างนั้นจริงก็ไม่น่าจะวิตกกังวล ขณะที่เรามีชีวิตเป็นคนเราจะสร้างความดีหรือว่าสร้างความชั่วยังไงก็ได้ เพราะตายแล้วถือว่าเป็นอันบรรแล้วกันไป แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาท่านไม่ได้บอกอย่างนั้น ท่านกลับบอกว่าถ้าเรายังไม่หมดกิเลสเพียงใดตายแล้วมันก็ยังไม่หมดเรื่อง ถ้าหากว่าจิตของเราเต็มไปด้วยอำนาจของความชั่วเข้ามาครอบงำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง รากเหง้าของอกุศล และก็บริวารของอกุศลรากเหง้าของอกุศลอกุศลเดิมเพื่อรากเหง้าจริงๆแห่งความชั่ว ได้แก่ราคะความรักหรือว่าโลภะความโลภสองอย่างนี้เป็นอันเดียวกัน โทสะความโกรธโมหะความหลง นี่ความจริงความชั่วจริงๆพื้นฐานรากเหง้าตัวต้นของมันมีอยู่3หรือ4อย่างนี้เท่านั้น แล้วมันก็แตกกระจัดกระจายออกไปเป็นกิ่งก้านสาขานับไม่ถ้วน นี่ถ้าอารมณ์จิตของเรายังหมกมุ่นอยู่กับอำนาจของความชั่วตามที่กล่าวมานี้ตายแล้วแทนที่จะมีความสุข มันก็กลับมีความทุกข์คือไปเกิดในอบายภูมิมีสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ถ้ามาเกิดเป็นคนก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความยากความลำบากไม่มีความสุขสมบูรณ์เหมือนเขา ถ้าจิตใจของเรามีกุศลซึ่งมีอารมณ์ตรงกันข้ามแทนที่จะ ทำลายทรัพย์สินของคนอื่นด้วยความโลภกลับเป็นผู้ให้ด้วยการให้ทาน จิตมีความเมตตาปราณีคือมีความรักมีความสงสารเห็นสัตว์และคนที่มีความทุกข์ เราสงเคราะห์เขาให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงให้ได้ เมื่อใครเขาทำผิดถ้ามันไม่ผิดระเบียบวินัยกฎข้อบังคับเราก็ให้อภัยถ้าเป็นเรื่องส่วนตัว ถ้าเป็นเรื่องส่วนรวมการลงโทษถือว่าเป็นการหวังดีเพื่อไม่ให้บุคคลนั้นทำความชั่วต่อไป นั่นก็การหลงไหลใฝ่ฝันในรูปโฉมนวลพรรณไม่มีในเรารวมความมาจิตเป็นกุศลคือหนึ่งจิตพอใจในการให้ทาน สองพอใจในการสงเคราะห์สามไม่มัวเมาในชีวิต มีความรู้สึกคิดอยู่เสมอว่าเราจะตาย แต่ว่าก่อนที่จะตายถ้าเราเป็นคนเราก็ขอเป็นคนดี เพราะว่าเมื่อเราเป็นคนดีแล้วถ้าตายเป็นผีก็เราก็เป็นผีดี นี่ผีดีเขาอยู่กันที่ไหนบ้างเขาก็อยู่กันในเขตของเทวดาบ้างอยู่ในเขตของพรหมบ้างที่เรียกกันว่าเทวดาหรือว่านางฟ้าหรือว่าพระพรหม ถ้าดีถึงที่สุดก็ไปพระนิพพาน นี่องค์สมเด็จพระพิตมารทรงกล่าวอย่างนี้ นี่เมื่อองค์สมเด็จพระจินสีท่านทรงยืนยันเราก็คงจะคิดว่าถ้าอย่างนั้น ในสมัยที่เราเป็นคนเราก็ควรจะเป็นคนดี อะไรบ้างที่เป็นระเบียบวินัยเป็นธรรมะที่ควรจะประพฤติปฏิบัติ ที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทรงสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุที่จะทำให้หลงไหลใฝ่ฝันในรูปโฉมนมพันจนเกินไป และบริการที่สองความโลภอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาโดยไม่ชอบธรรมผิดระเบียบผิดวินัยผิดธรรมผิดกฎหมาย ความโกรธคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นอิจฉาริษยาบุคคลอื่น หลงไหลใฝ่ฝันในชีวิตไม่คิดว่าเราจะตายอย่างนี้จงอย่ามีในจิตของเรา หลีกเลี่ยงเสีย เมื่อเรามีจิตเมตตาปราณีใครๆเขาก็รักใครๆเขาก็ว่าดี เมื่อเรามีความเคารพในชีวิตของเรา คิดว่าชีวิตมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมันก็มีความตายเป็นที่สุดความไม่ประมาทมันก็มี เมื่อทรงปฏิบัติตามนี้ถ้าเป็นคนก็เป็นคนดีตายแล้วเป็นผีก็เป็นผีดีคือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหม ในความจริงการพิจารณาถึงความตายเป็นสำคัญบางท่านที่มีความหวาดหวั่นอยู่ในชีวิต คิดว่าถ้าเรานึกถึงความตายนี่มันจะเป็นรางร้ายทำให้เราตายเร็ว แต่ความจริงเรื่องความตายบรรดาท่านพุทธบริษัท ยังไงยังไงมันก็ต้องตายกันแน่ที่เราจะหนีความตายให้พ้นไปไม่ได้การที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำให้เรานึกถึงความตายคือไม่เมาในชีวิต คิดว่าวันนี้พรุ่งนี้เราอาจจะตายก็ได้ เราจะได้สร้างความดีเข้าไว้ส่วนใดที่เป็นความดี สมมติว่าชาตินี้เราขาดแคลนด้วยทรัพย์สิน เห็นชาวบ้านเขามีความร่ำรวยแต่งตัวสวยๆมีภานะดีๆแต่ว่าเราไม่มีกับเขา เราก็จงคิดว่าเขาสร้างบุญญาธิการอะไรไว้ อันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเพราะอาศัยการให้ทานกับคน การให้ทานกับสัตว์การถวายทานแก่พระสงฆ์การถวายทานแก่พระอริยสงฆ์เป็นสำคัญ เป็นปัจจัยคนเกิดมาแล้วมีความร่ำรวยในทรัพย์สินต่างๆนี่ถ้าเราเห็นเขารูปสวยทรัพย์สินของเขาที่มีอยู่โจรขโมยไม่ลัก แล้วก็มีคนที่อยู่ในปกครองง่ายสอนง่ายไม่มีใครนอกใจใคร จะพูดอะไรก็เป็นที่รักของบุคคลผู้รับฟังมีสติปัญญาสมบูรณ์ทุกอย่าง เราอยากเป็นอย่างนั้นบ้าง เราอันนี้องค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่าเป็นปัจจัยเพราะมีศีลบริสุทธิ์ ถ้าเราต้องการอย่างนั้นในชาตินี้เราก็รักษาศีลให้บริสุทธิ์ชาติหน้าจะมีความเป็นเช่นนั้นตามที่เราต้องการ นี่ถ้าหากว่าเห็นคนเขามีปฏิสติปัญญาเฉียบแหลมเป็นกรณีพิเศษกว่าคนใดๆอันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเป็นผู้ทรงสมาธิและวิปัสสนาญาณตามสมควร ถ้ามีฌานสูงมีวิปัสสนาญาณสูงเกิดชาติใหม่ก็มีปัญญาดีมาก มีสมาธิต่ำเจริญวิปัสสนาญาณได้ต่ำก็มีปัญญาดีน้อยแต่ก็ดีกว่าคนที่มีศีลปกติ ชื่อว่าเป็นปัญญาชนคนที่มีความฉลาด และมีความรู้ นี่องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนำว่าถ้าเรารู้ตัวเราจะตายเราจะได้ไม่ประมาทในชีวิตคิดจะทำความดีไว้เสมอ มีคนที่คิดถึงความตายไว้เป็นปกติเป็นคนไม่ประมาทสามารถเป็นพระอริยเจ้าได้ง่าย ตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จไปเมืองอารวี ตอนนั้นองค์สมเด็จพระจินสีทรงแสดงพระธรรมเทศนา ว่าท่านทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิตอย่าคิดว่าเราจะไม่ตาย ในขณะใดที่เรายังทรงชีวิตอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนำให้เขาสร้างแต่ความดี คือพยายามตัดความโลภโดยการยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นคดโกงเขาเมาทรัพย์สินมาเป็นส่วนตน รายการที่สองให้ระงับอารมณ์ของโทสะและพยาบาทมีจิตเมตตาปราณีทรงอยู่ในศีลห้าประการ รายการที่สามองค์สมเด็จพระวิชิตมารกล่าวว่าจงอย่าประมาทในชีวิต จงคิดไว้เสมอว่าเราจะตายเดี๋ยวนี้เราจะตายอีกประเดี๋ยวหนึ่งก็ได้ อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตของเราจะยืนยาวเกินไป องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเทศเพียงเล็กน้อยเท่านี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงเสด็จกลับ นี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเทศแต่ละคราวพระพุทธเจ้าไม่ได้เทศมาก เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเทศกลับขณะที่เทศชาวบ้านหลายร้อยคนมาฟังกัน แต่ในเวลาเดียวกันนั้นก็มีเด็กหญิงน้อยๆอายุเพียง13 ปีมาฟังอยู่ด้วย เมื่อเวลาพระพุทธเจ้าเทศจบพระองค์กลับชาวบ้านก็กลับเด็กสาวคนนี้ก็กลับ เมื่อพระพุทธเจ้ากลับไปแล้วชาวบ้านลุกขึ้นกลับบ้านเทศของพระพุทธเจ้าหล่นอยู่ตรงนั้นหมด ไม่มีใครฟังพระธรรมประจำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตไปปฏิบัติเลย มีเด็กหญิงอายุเพียง13 ปีเพียงคนเดียว มองดูพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นสวยสง่างาม พระสุรเสียงที่แสดงพระธรรมเทศนาก็ไพเราะวาจาที่กล่าวออกไปก็ไพเราะเธอก็จับใจ เมื่อเดินกลับไปก็มีความคิดอยู่เสมอว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสั่งว่าจงอย่าประมาทในชีวิต ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้สร้างความดีมีเมตตาคือมีการให้ทานรักษาศีลเป็นต้น เธอจำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลแล้ว ปฏิบัติตามสิ้นเวลาระยะเวลา3 ปี วันหนึ่งองค์สมเด็จพระจินสีเวลาเช้ามืดตรวจอุปนิสัยของสัตว์ สมเด็จผู้ทรงสวัสดิ์ได้ทรงเห็นภาพเด็กสาวคนนี้เวลานี้อายุ16 ปีตกอยู่ในข่ายพยาน สมเด็จพระวิชิตมารตกใจว่าเอ๊ะนี่มันเรื่องอะไร พิจารณาไปก็ทราบว่าตอนสายวันนี้เธอจะตาย จึงได้พิจารณาต่อไปว่าการตายของเธอคราวนี้ถ้าเราไม่ช่วยคติของเธอจะแน่นอนหรือไม่แน่นอน ก็ทรงทราบว่าถ้าองค์สมเด็จพระชินวรไม่ช่วยเหลือคติของเธอจะไม่แน่นอน ฉะนั้นเวลาตอนเช้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเสด็จไปองค์เดียว ไปคอยเธออยู่ระหว่างทางที่เธอจะมาจากบ้านและไปลงทอหูของพ่อ เขาเล่าลัดๆเพราะไม่ต้องการประวัติของนางต้องการผล เมื่อคนมาเฝ้าองค์สมเด็จพระทศพลเธอเข้ามาแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว มองหน้าเธอ ความจริงเธออยู่ข้างนอกเธอก็มองหน้าตาจ้องมองตาพระพุทธเจ้า เห็นพระพุทธเจ้ามองหน้าเธอเธอก็ทราบพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องการเข้าให้เธอเข้าไปใกล้ เธอเข้าไปแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธฎีกาถามว่าภักขินิดูกระน้องหญิง นี่พระพุทธเจ้าท่านจะเรียกคนหนุ่มคนสาวคนแก่ท่านเรียกแบบนี้ทั้งหมดท่านไม่ถือว่าท่านใหญ่โต ท่านถือว่าคนทุกคนเป็นน้องท่าน ท่านแสดงความรักความเมตตาสม่ำเสมอกัน ว่าภักขินิดูกระน้องหญิงเธอมาจากไหน เธอตอบองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงถามใหม่ว่าเธอจะไปไหน เธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคถามต่อไปว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบพระเจ้าค่ะ แล้วก็ถามต่อไปว่าเธอทราบหรือเธอตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ เธอตอบแบบนี้คนที่ฟังอยู่หลายร้อยคนหาว่าเด็กหญิงล้อเลียนองค์สมเด็จพระทศพล จึงด่าหาว่าอีเด็กถอย สามารถกล้าล้อเลียนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ห้ามปรามเขาผู้นั้นแล้วก็กลับถามย้อนไปใหม่ถามว่าภักขินิดูกระน้องหญิง ที่ตถาคตถามเธอว่าจะไปไหนเธอมาจากไหนเธอตอบว่าไม่ทราบนั่นหมายความว่ายังไง เธอตอบว่าคำถามขององค์สมเด็จพระจอมไตรมีความหมายว่าก่อนที่หม่อมฉันจะมาเกิดเป็นมนุษย์ หม่อมฉันมาจากไหนอันนี้หม่อมฉันไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าก็ยกมือสาธุว่าสาธุดีแล้วตอบถูกแล้ว พระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถามว่าที่ถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบมีความหมายว่ายังไง เธอก็ทราบตอบองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าที่ว่าไม่ทราบหม่อมฉันไม่ทราบว่าเวลาที่ตายจากชาตินี้ไปแล้วจะไปไหน จะไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นคนเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมหม่อมฉันไม่ทราบพระเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยกมือสาธุว่าเธอตอบถูกแล้ว แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ถามต่อไป ว่าน้องหญิงที่ตถาคตถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบนี่หมายความว่ายังไง เธอตอบว่าที่ว่าทราบก็หมายความว่าจำได้แน่นอนว่าชีวิตของหม่อมฉันยังไงไงก็ต้องตายแน่พระเจ้าค่ะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้สาธุการ พระองค์สมเด็จพระวิชิตมารกล่าวว่าข้อสุดท้ายที่ตถาคตถามเธอว่าทราบหรือเธอตอบว่าไม่ทราบหมายความว่ายังไง เธอก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรที่ว่าไม่ทราบก็เพราะว่าหม่อมฉันไม่ทราบว่าความตาย จะปรากฏขึ้นเมื่อไรปรากฏวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เดือนนี้เดือนหน้าเดือนโน้น จะตายตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเที่ยงอันนี้หม่อมฉันไม่ทราบเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกมือขึ้นสาธุ เพียงแค่ถามปัญหาสี่ข้อ แต่อาศัยที่เธอระลึกถึงความตายไว้เป็นปกติ แล้วก็เธอทรงศีลห้าเป็นปกติมีความเคารพในพระพุทธเจ้าเป็นประจำทุกวันทุกคืนเวลาเธอนั่งอยู่นอนอยู่ยามว่างจิตใจของเธอนึกถึงวงพักคือดวงหน้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เสมอ จัดว่าเธอมีพุทธานุสติกรรมฐานเป็นประจำ แล้วก็มีมรณานุสติกรรมฐานเป็นประจำทรงศีลห้าบริสุทธิ์มีจิตเมตตาสงเคราะห์กับบุคคลและสัตว์ผู้ยากอยู่เสมอ แต่ว่ากำลังใจยังไม่มั่นคงนักในเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าชมเธอว่าตอบที่ถูกต้องมีปัญญาหลักแหลม ให้สาธุการว่าดีแล้วถูกแล้วอย่างนี้อารมณ์ของเธอก็เกิดธรรมปีติ เวลานั้นเองความมั่นคงของจิตก็ปรากฏว่าเธอได้บรรลุพระโสดาปัตติผล นี่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนหลังจากนั้นพระพุทธเจ้ากลับเธอไปที่โรงหูก พ่อกำลังหลับเธอไปกระทบเฟื่อมเข้าพ่อพุ่งตกใจพุ่งกระสวยโดยแรง กระสวยถูกอกของเธอล้มลงสู่ความตายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนชั้นดุสิต อันนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรชี้เห็นชัดว่าคนที่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ และมีความไม่ประมาทในชีวิต มีความคิดอยู่เสมอว่าเราจะตาย แต่การตายของเรานี้จะต้องตายอย่างคนผู้มีเหตุมีผลตายอย่างคนผู้มีความดี ที่เราคิดอย่างนี้เราก็ตั้งใจให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็ย่อมเป็นปัจจัยให้ท่านหลายได้บรรลุมรรคผลได้โดยง่ายอย่างไปเปสการีธิดาที่กล่าวมาแล้ว นี่ถ้าเรานึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี่มาพูดกัน นึกถึงความตายแล้วก็คิดว่าถ้าเราตายไม่ดีเราก็มีความทุกข์ ถ้าเราตายไปกับความดีเราก็มีความสุขอันดับแรกก็ยึดหัวหาดไว้ก่อน ว่าธรรมะนี้องค์สมเด็จพระชินวรเป็นคนเตือนเรา แล้วก็เวลานี้พระพุทธเจ้านิพพานแล้วพระสงฆ์นำมาแนะนำให้กับเรา เรายอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมและความดีของพระอริยสงฆ์ ที่อาตมาเจาะจงลงไปในด้านอริยสงฆ์เพราะว่าพระสงฆ์ธรรมดาไว้ใจไม่ได้ แม้แต่อาตมาเองก็ไม่กันไว้ใจไม่ได้พระที่จะไว้ใจได้จริงๆต้องตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนี่ไม่มีอารมณ์ใจโยกโคลง ทรงอยู่ในความดี จึงได้บอกว่าท่านมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ ถ้าจิตใจมั่นคงอยู่อย่างนี้แล้วก็ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ที่เรียกว่าเจริญศีลานุสติกรรมฐานเป็นประจำตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็ตั้งใจจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ วันทั้งวันจิตกำหนดอยู่ในศีลบริสุทธิ์อยู่เสมอ ก่อนจะหลับก็ใคร่ครวญอยู่ว่าตั้งแต่ตื่นมาถึงเวลานี้เราบกพร่องในศีลสิกขาไหนบกสิกขาบทไหนบ้าง เมื่อเห็นว่าจิตใจของเราทรงศีลห้ารายการนี้เฉพาะฆราวาสเป็นเอกคตารมณ์คือเมรมอันเดียวไม่ลืมไม่เผลอไม่ต้องระวังในศีล ท้อแถมอีกนิดหนึ่งถ้าจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบันก็ไม่ยากนัก นี่สำหรับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าคนที่นึกคิดว่าตัวจะตาย แล้วคิดต่อไปว่าถ้าเราเป็นพระโสดาบัน เราจะต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดาสลับกันมาสลับกันไป นี่ความเหนื่อยยากในกายยังมีอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูตรัสว่าถ้าอะไรก็ดี ตัดความเกิดเสียให้สิ้น จุดหมายปลายทางก็คือนิพพาน นี่การจะเข้าพระนิพพานถ้าจะว่ากันดังตามสังโยชน์10 ประการก็รู้สึกว่าจะช้า เราก็ไปรวบยอดกันตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนในไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าเราจงอย่าสนใจร่างกายกายในกายและก็กายของเรา จงมีความคิดว่ากายนี้มันสักแต่ว่าเป็นกาย กายนี้สักแต่ว่าเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเปลี่ยนแปลงเป็นท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราคือจิต ที่เข้ามาอาศัยสถิตอยู่ในกายถ้ากายมันพังเราก็ต้องไป ไปแล้วถ้าว่าไปเรายังมีต้องมาหากายเป็นที่เกิดอีกเราก็มีความทุกข์อย่างนี้ องค์สมเด็จพระจินสีรวบรัดตัดใจความว่าเธอจงอย่าสนใจในกายของเธอ ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ทำงานหาอาหารเลี้ยงมันหาผ้านุ่งผ้าห่มให้กับมันเพื่อเป็นการป้องกันการหนาวการร้อน ด้วยการหิวกระหายในอาหาร แต่ถ้าว่าจงอย่าคิดว่าเรากับร่างกายนี้จะอยู่ร่วมกันไปตลอดกาลตลอดสมัย ให้มีความรู้สึกเสมอว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เราคือจิตที่เข้ามาอาศัยร่างกายชั่วคราวเท่านั้น เมื่อมันสลายตัวเมื่อไรเราก็ต้องไป องค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำว่าจงอย่าผูกพันร่างกายต่อไป เราจงคิดไว้เสมอว่าร่างกายเป็นแดนของความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข์ ไม่ได้บันดาลความสุขให้แก่เราเมื่อร่างกายนี้หมดไปเมื่อไรขึ้นชื่อว่าความต้องการในร่างกายอย่างนี้สำหรับเราไม่มีอีก แล้วก็ทรงแนะนำว่าแม้แต่ร่างกายของบุคคลอื่นเราก็ไม่ต้องการ และก็ไม่ต้องการไม่ผูกพันในวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถือว่าสมบัติของโลกมันก็เป็นสมบัติของโลก ในเมื่อชีวิตตินทรีย์ของเรานี้หมดไปก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่เราจะพึงปกครองสมบัติของโลกต่อไปได้ ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคิดอย่างนี้เป็นปกติ แล้วแถมต่อไปสักนิดว่าถ้าเราตายคราวนี้เราขอมีพระนิพพานเป็นที่ไป มนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดีไม่เป็นที่ยินดีสำหรับเรา เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ถ้าอารมณ์ใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคิดว่าอย่างนี้เป็นปกติ อารมณ์ความรักในเพศอารมณ์ความโลภในทรัพย์สินอารมณ์ความโกรธความเจ็บบัดความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปโฉมนมพัน ร่างกายรับเสียทรัพย์สินทั้งหลายก็สลายตัวไปจากจิต อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรกล่าวว่าท่านเป็นผู้เข้าถึงซึ่งอารมณ์แห่งพระนิพพาน รวมความว่าเป็นอรหันต์ตายจากชาตินี้แล้วก็ไปพระนิพพานทันที อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้มองดูเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้ว ต่อไปขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้เวลาสมควรของท่าน ให้นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ แต่ความจริงเรื่องความตายในบรรดาท่านพุทธบริษัท เราเห็นคนตายกันอยู่เสมอ ได้ยินข่าวการตายกันอยู่เกือบจะทุกวันเวลานี้อาจจะเป็นวันละหลายครั้งก็ได้เพราะมีวิทยุมีหนังสือพิมพ์เป็นเครื่องทราบ <coughs> หรือบางครั้งบางคราวเราก็ไปเผาให้คนอื่นเขาตาย แต่ได้ว่าตัวของเราเองกลับไม่เคยคิดว่าจะตาย อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาถือว่ามีความประมาทอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากฎธรรมดาที่เราเพิ่งเกิดมา เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น ก็ต้องมีความเป็นตายเป็นในที่สุดเหมือนกัน เมื่อความตายเข้ามาถึงแล้วบางท่านนึกถึงความตายเหมือนกันแต่ถ้าว่าคิดว่าเมื่อตายแล้วมันก็แล้วกันไป หมดเรื่องหมดราวหมดทุกข์ถ้าความจริงถ้าความตายมีสภาพเป็นอย่างนั้นจริงก็ไม่น่าจะวิตกกังวล ขณะที่เรามีชีวิตเป็นคนเราจะสร้างความดีหรือว่าสร้างความชั่วยังไงก็ได้ เพราะตายแล้วถือว่าเป็นอันบรรแล้วกันไป แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาท่านไม่ได้บอกอย่างนั้น ท่านกลับบอกว่าถ้าเรายังไม่หมดกิเลสเพียงใดตายแล้วมันก็ยังไม่หมดเรื่อง ถ้าหากว่าจิตของเราเต็มไปด้วยอำนาจของความชั่วเข้ามาครอบงำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง รากเหง้าของอกุศล และก็บริวารของอกุศลรากเหง้าของอกุศลอกุศลเดิมเพื่อรากเหง้าจริงๆแห่งความชั่ว ได้แก่ราคะความรักหรือว่าโลภะความโลภสองอย่างนี้เป็นอันเดียวกัน โทสะความโกรธโมหะความหลง นี่ความจริงความชั่วจริงๆพื้นฐานรากเหง้าตัวต้นของมันมีอยู่3หรือ4อย่างนี้เท่านั้น แล้วมันก็แตกกระจัดกระจายออกไปเป็นกิ่งก้านสาขานับไม่ถ้วน นี่ถ้าอารมณ์จิตของเรายังหมกมุ่นอยู่กับอำนาจของความชั่วตามที่กล่าวมานี้ตายแล้วแทนที่จะมีความสุข มันก็กลับมีความทุกข์คือไปเกิดในอบายภูมิมีสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ถ้ามาเกิดเป็นคนก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความยากความลำบากไม่มีความสุขสมบูรณ์เหมือนเขา ถ้าจิตใจของเรามีกุศลซึ่งมีอารมณ์ตรงกันข้ามแทนที่จะ ทำลายทรัพย์สินของคนอื่นด้วยความโลภกลับเป็นผู้ให้ด้วยการให้ทาน จิตมีความเมตตาปราณีคือมีความรักมีความสงสารเห็นสัตว์และคนที่มีความทุกข์ เราสงเคราะห์เขาให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงให้ได้ เมื่อใครเขาทำผิดถ้ามันไม่ผิดระเบียบวินัยกฎข้อบังคับเราก็ให้อภัยถ้าเป็นเรื่องส่วนตัว ถ้าเป็นเรื่องส่วนรวมการลงโทษถือว่าเป็นการหวังดีเพื่อไม่ให้บุคคลนั้นทำความชั่วต่อไป นั่นก็การหลงไหลใฝ่ฝันในรูปโฉมนวลพรรณไม่มีในเรารวมความว่าจิตเป็นกุศลคือหนึ่งจิตพอใจในการให้ทาน สองพอใจในการสงเคราะห์สามไม่มัวเมาในชีวิต มีความรู้สึกคิดอยู่เสมอว่าเราจะตาย แต่ว่าก่อนที่จะตายถ้าเราเป็นคนเราก็ขอเป็นคนดี เพราะว่าเมื่อเราเป็นคนดีแล้วถ้าตายเป็นผีก็เราก็เป็นผีดี นี่ผีดีเขาอยู่กันที่ไหนบ้างเขาก็อยู่กันในเขตของเทวดาบ้างอยู่ในเขตของพรหมบ้างที่เรียกกันว่าเทวดาหรือว่านางฟ้าหรือว่าพระพรหม ถ้าดีถึงที่